ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนางสาวอภันตรี สอนบุญชู รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองบัววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวอภันตรี สอนบุญชู ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองบัววิทยา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกสถิติ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดวังวิเวการาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองพิมาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเมืองบัววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเมืองบัววิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน โดยจัดการบริหารงาน สี่ กลุ่มงาน ตามมาตรฐานการมัธยมศึกษา ภายใต้การกำกับดูแลดังนี้ ผู้อำนวยการ คณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเมืองบัววิทยา โรงเรียนเมืองบัววิทยา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมตามแนวทางวิถีพุทธ มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูมีความเป็นมืออาชีพ จัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล บริหารงานยึดหลักธรรมาภิบาลเทียบเคียงมาตรฐานสากล รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามองค์ประกอบ สาม องค์ประกอบดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย สี่ ตัวชี้วัดดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองสาม จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเกิดจากการดำเนินการประชุมวางแผน กำหนดปฏิทินการดำเนินงาน นำความรู้ลงสู่ผู้เรียนตามศักยภาพของผู้เรียน การเพิ่มความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้นักเรียน ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการกำกับติดตามกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้อย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีพัฒนาการเพิ่มขึ้น จากการรายงานการประเมินคุณภาพภายใน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม สอง การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อชี้แจงนโยบาย หาแนวทางเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น การจัดกิจกรรมการคัดกรอง และการสอบคัดกรองความรู้พื้นฐานของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีการนิเทศติดตามและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม จนส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ในการแข่งขันการประกวดคัดเลือกนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภท โรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้านการวิจัยและการพัฒนาการจัดการศึกษาเรียนรวม หนึ่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ ศึกษาแผนการปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินกิจกรรมตามแผนการบริหาร โดยจัดทำรายงานทางการเงินให้เป็นปัจจุบัน และดำเนินการตามระเบียบพัสดุ รวมถึงการรายงานการตรวจสอบภายในเมื่อสิ้นปีงบประมาณ สอง การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ได้แก่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเมืองบัว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้รับการสนับสนุนวัสดุ อุปกรณ์ เช่น เครื่องวัดไข้ และเจลแอลกอฮอล์ จากสจ.ศิวาเมธ แก้วประเสริฐ และคุณบุญทันแก้วประเสริฐ ร้านทันสมัยพลาซ่า อำเภอชุมพลบุรี พร้อมทีมงาน การได้รับงบประมาณจัดสรรจากหน่วยงานต้นสังกัด โดยได้นำมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ หนึ่ง มีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการประชุม วางแผนโครงการบริหารจัดการงานบุคคล ส่งเสริมวินัย และรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น อบรมความรู้เชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับกฎหมายการสืบสวน การสอบสวน และการดำเนินการทางวินัย ส่งเสริมการอบรมออนไลน์ เกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัย การสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพเดียวกัน สอง การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การอบรมออนไลน์ การศึกษาดูงานหลักสูตรสถานศึกษา การศึกษาดูงานการประเมิน โอ เบค คิว เอ ณ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ การดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ปรับภูมิทัศน์โรงเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ศึกษาโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการอาคารสถานที่ การพัฒนาปรับปรุงและซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้สะดวก และมีความปลอดภัย ได้แก่ งานเปลี่ยนและซ่อมแซมประตูหน้าต่าง การปรับปรุงระบบน้ำในโรงเรียน ระบบไฟฟ้า การบริหารจัดการขยะในโรงเรียน ซ่อมแซมรั้วโรงเรียน ปรับปรุงหน้าเสาธง กำหนดจุดนั่ง จุดยืนตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และการบริหารงานธุรการตามระบบงานสารบรรณ สอง การดำเนินการใช้สถานศึกษา มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนหาแนวทางร่วมกัน ในการบริหารเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ รายงานการประเมินตนเอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง หนึ่งจุดสอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง มีการวางแผนกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ คือส่งเสริมให้โรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน การประกวดคัดเลือกนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับคุณภาพดีมาก ประเภทโรงเรียนที่ใช้โครงงานคุณธรรมเป็นฐานในการพัฒนา หนึ่งจุดสองจุดสอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โมเดลการบริหารงานของนางสาวอภันตรีสอนบุญชู ได้แก่ โมเดล บี Care ในการขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที พี เอส โมเดล และรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียนเมืองบัววิทยา ที พี เอส Model for เอ็ม บี ดับเบิลยู School หนึ่งจุดสาม ผลที่เกิดจากการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองบัววิทยา ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาประกอบไปด้วย หนึ่ง Best Practice ของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทโรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้านการวิจัยและพัฒนาการจัดการศึกษาเรียนรวม ชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม สาม โรงเรียนเมืองบัววิทยาเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ระดับต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ โรงเรียนเมืองบัววิทยาเป็นหน่วยงานที่ดำเนินงานสืบสาน ส่งเสริม เอกลักษณ์การแต่งกายด้วยผ้าไทย จังหวัดสุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า ได้รับรางวัล โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ที่โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา ประเภทจำนวนนักเรียนน้อยกว่า สองพันห้าร้อย คน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม